大家好，我叫เด็กชายทีพาพัฒน์เพชรรัตน์我6岁是ศรีธรรมราชศึกษา学校。今天我给大家讲的故事是มดและดักแด้ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทีพาพัฒน์เพชรรัตน์ ชื่อเล่นชื่อน้องนายอิน อายุ 6 ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ชั้น EPK 3/3 วันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ทุกคนได้ฟังเรื่อง มดและดักแด้ ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ เช้าวันอากาศสดใส มดน้อยวิ่งไปออกหาอาหาร เดินผ่านตัวดักแด้น้อย ก็ทำหยุดคอยและสังเกตการณ์ เอ๊ะ นั่นตัวอะไร ไม่เคยเห็นมาก่อน รูปร่างเป็นก้อน กลิ้งไปกลิ้งมา หน้าตาก็ดูม่อต้อ ไม่เห็นจะหล่อเหมือนเราเลยนะ แขนขานั้นก็ไม่มี จะไปไหนทีคงตายละวา มีแรงแค่ขยับหาง นอนนิ่งข้างทางน่าเวทนา ส่วนเราเดินวิ่ง ปีนป่าย พลังร่างกายมากมายหนักหนา มดน้อยทำท่ารังเกียจ พูดจาหยามเหยียดต่างๆนานา ดักแด้นอนฟังแน่นิ่ง ไม่เอ่ยพาดพิงสิ่งใดออกมา เจ้ามดโอ่อ่าลำพอง กระหยิ่มยิ้มย่องว่าตนเหนือกว่า ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ชูคอเชิดไหล่แล้วเดินจากมา เวลาผ่านไปหลายวัน มดน้อยตัวนั้นผ่านที่เดิมอีกครา ตัวมันนึกประหลาดใจที่เห็นเปลือกไหมไม่มีข้างในแล้วหนา ระหว่างมองขวาแลซ้าย มดรู้สึกได้มีลมสบายพัดมา เหลือบเห็นผีเสื้อสวยสด งดงามหมดจดโบกปีกไปมา เจ้ามดจดจ้องตะลึง ผีเสื้อนั้นจึงได้เอ่ยวาจา มดน้อยจำเราได้หรือไม่ ดักแด้ในเปลือกไหม กลิ้งไปกลิ้งมา ท่านเคยดูถูกหยามเหยียด และนึกรังเกียจที่เราไม่มีแขนขา นอนนิ่งเดินวิ่งไม่ได้ ท่านจึงอับอายไม่อยากคบค้า บัดนี้เราคือผีเสื้อ บินได้เร็วปรือปีกงามสง่า รูปลักษณ์ที่ท่านเคยเห็น บัดนี้ไม่เป็นอย่างที่เห็นมา ผีเสื้อโผผินบินไกลล่องลอยขึ้นไปอยู่ในท้องฟ้า เจ้ามดจ้องเหม่อเผลอมองตามดูจดจ้องจนสุดสายตา ด้วยเหตุนี้เจ้ามดจึงรู้สึกละอายกับเรื่องไม่ดีที่ตนเองได้ทำ และนึกขอบคุณดักแด้ที่ให้บทเรียนที่มีค่านี้แก่ตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น แต่จงเคารพในความสามารถและความดีของเขา ขอบคุณมากครับ